สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่งานบ้านและสวน Midyear ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ จะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปชมงานเปิดตัวของบ้านโมเดลใหม่ล่าสุดของบริษัท The Wild นะครับ มีชื่อโมเดลว่า Romulus จะสวยถูกใจขนาดไหนเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับบ้านโมเดล Romulus นะครับตอนนี้นะครับเราเอาบ้านมาโชว์ที่งานบ้านและสวน Midyear ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบ สิงหาคมนี้นะครับขอเชิญชวนคุณผู้ชมท่านมาสัมผัสตัวจริงได้ที่งานรับรองสวยถูกใจแน่นอน ที่สำคัญเรามีโปรโมชั่นพิเศษเฉพาะลูกค้าที่จองในงานบ้านและสวนเท่านั้นสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อมายังที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลย เราพบกันนะครับ